อืม ไม่ต้องใส่ซอสอะไรครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลก เจอก็ลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอลแอลก็อายุหกสิบมาได้แอลฟังตายแล้วนะครับ ตอนนี้ลุงแหวงอยู่ตรงสี่แยก เกษตรสุขถนนหมายเลขหนึ่ง จังหวัดพะเยาอยู่นะครับลุงแหวงกำลังจะเลี้ยวขวาไป อุทยานแห่งชาติ แจ้ซ้อน ลุงแหวงจะไป อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อน แช่ไข่ออนเซ็น กินไข่ออนเซ็นที่อุทยานแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางครับ เดี๋ยวลุงแหวงก็จะเลี้ยวขวาไป ตอนนี้ลุงแหวงอยู่บนถนนหมายเลข หนึ่งสองศูนย์ พะเยา วังเหนือลำปาง ไปออกอำเภอเวียงป่าเป้า บ้านแม่ขจาน แต่ลุงแหวงไม่ได้ไปทางโน้น เลี้ยวซ้าย แถวๆนี้แหละครับ ไปอุทยานแจ้ซ้อนลำปาง เขื่อนกิ่วคอหมาอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน เลี้ยวซ้ายข้างหน้า เป็นวังยมน่านแม่น้ำวัง โอ้แม่น้ำวังไม่มีน้ำเลย เลี้ยวซ้ายไปทางอำเภอแจ้ห่มหมายเลขหนึ่งศูนย์สามห้า เลี้ยวซ้ายไปตามถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สามห้า เส้นทางกำลังผ่านป่าสัก แถวนี้ป่าสักทั้งนั้นเลยครับทุกคน ด่านเก็บค่าบริการแห่งสองร้อยเมตรถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน โอ้โห ป่าไผ่อย่างเย็น อย่างเย็นเลยครับ อืม ถึงแล้วถึงแล้วแจ้ซ้อนลำปางอุทยานแห่งชาติรับเฉพาะเงินสด มีเงินสดนี่อดเข้าเนาะ ฮะ นั่นก็ ถ้ามีเงินสดนี่อดเข้าเลยได้ <laughs> กางเต้นตั้งไหนมันก็ครับ กางเต้นบนจะ กางเต้นบนจะเก็บตั้งไหนมันก็ครับ ครับหกสิบนี่การรถกับการขนได้
ครับผม
ร้อยชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อย เข้าไปในพื้นที่ตา ตอนนั้นเราเข้าฝั่งโน้นนี่หว่าอ๋อ มันเข้าคนละทางครับเมื่อหลายปีก่อนลุงแหวงเข้าอีกทางหนึ่ง
เข้าพื้นที่เรียบร้อยหาที่กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยก็ได้เวลาเดินไป ที่บ่อน้ำพุแล้วก็หาแช่ น้ำแร่อาบน้ำร้อนกันครับทุกคน
ลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อน ตอนนี้ยังไม่ลงลานน้ำพุ ไปหาแช่ไข่ก่อน เดี๋ยวอาบน้ำแช่ไข่ อ๋อยังปิ๊กเดียวครับ <laughs> อ๋อแช่นอนเพลินเด้อ เดี๋ยวไปหาลองลองไปหาแจ้ดูก่อน น้ำแร่มีความร้อนสูง โปรดระมัดระวัง เดี๋ยวเขาแช่ไข่กัน แต่ละบ่อร้อนๆทั้งนั้นเลย กำมะถันตึม เดือดปุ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 ด แถวนี้เขาให้แช่ เท้า เขาให้นั่งแช่เท้าได้ตรงนี้ อ้าว ลงทั้งตัวได้ไหมเนี่ย <laughs> สระน้ำแร่กลางแจ้ง โอ้ นี่เป็นลำธาร ที่ไหลลงมาจากน้ำตก น้ำตกแจ้ซ้อนโอ้โหน้ำเยอะมากครับ เล่นน้ำได้ด้วย โอ้ หน้าร้อนเนาะ
แล้วลุงแหวงก็ได้เข้าไปในห้องแช่น้ำอุ่นน้ำร้อนส่วนตัวครับสำหรับค่าบริการก็ห้าสิบบาท ก็ไม่รู้ว่าเขาจำกัดเวลาหรือเปล่าลุงแหวงไม่ได้สอบถาม ลุงแหวงก็เข้าไปแช่ยัน จนเขาเรียกที่เขาจะปิดแล้วหกโมงครับแช่ตั้งแต่ห้าโมงครับทุกคน
โอ้ย ที่นี่กลิ่นกำมะถันมันแรงเนาะแล้วน้ำมันก็แรง พอเราแช่ลงไปเต็มตัว เหมือนจะใจจะสั่นเลยนะ เรารีโผล่ขึ้นมา ก็จุ่มลงไปทีละนิดทีละนิดเอา
เดี๋ยวมันปวดไงปล่อยกัน เข้าห้องน้ำ อย่าใส่ใจไม่อะไร
อ๋อ ไม่ใช่ปีหนึ่งได้เป็นพันล้านเหรอ
แช่น้ำร้อนน้ำแร่จนหนำใจแล้วก็กลับไปที่เต็นท์แล้วก็แวะเอายำไข่ออนเซ็นยำไข่แช่น้ำพุร้อนที่ร้านอาหารร้านสวัสดิการของทางอุทยานนะครับก็เท่าที่เห็นนี่แหละครับห้าฟองหนึ่งร้อยบาทก็รสชาติก็ก็อร่อยครับอร่อยใช้ได้แต่ก็ราคาก็แรงไปนิดเพราะว่าไข่ที่เอาไปต้มก็ไม่ได้ใช้แก๊สใช้ไฟของทางอุทยานต้มต้มจากน้ำแร่ธรรมชาติ
สวัสดีตอนเช้าที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนครลำปางนะครับทุกคน เช้านี้ อากาศสดใส ไม่หนาว เย็นๆสบายๆ หวนก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนลำ นครลำปางครับเช้านี้ เดี๋ยว หวนจะเดินไปที่บ่อน้ำพุร้อน แล้วเราก็จะไปแช่ไข่กันครับ เราจะไปแช่ไข่ออนเซ็นเอามากินกับมาม่าตอนเช้ากันครับ <laughs> เมื่อคืนนี้เข็ดเลยครับ เจอยำไข่ออนเซ็นห้าลูกหนึ่งร้อยบาท <laughs> อุตระแพงเลยครับ อะไรอะไรก็แพงเหมือนกันนะเนี่ยในอุทยานเนี่ย แล้วก็เป็นของคนไทยเป็นของราชการเนาะ ไข่ก็เวลาต้มก็ไม่ได้ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้น้ำร้อนต้ม <laughs> เออไม่ได้ใช้แก๊สไม่ได้ใช้ไฟต้ม ต้มฟรีๆแท้ๆแถมยังให้เอาไปแกะเองอีก <laughs> โอ้เช้านี้บ่นอีกแล้วครับลุงแหวงนู่นครับ ควันขโมงเลย น้ำพุร้อน แจ้ซ้อนลำปาง เอ๊ะเราจะต้องมีไข่ขายแถวนี้หรือเปล่าล่ะ หรือว่าต้องไปซื้อที่ร้านค้าวะ เออน่าจะต้องไปซื้อที่ร้านค้าก่อนละไข่ ทำไมวันนี้สิบเจ็ดนาที
ประมาณเนี้ยนะ
เจ็ดสิบองศาไปหาบ่อเหมาะเหมาะแช่กันครับคน ได้มาแล้ว ไข่สามใบยี่สิบกินกรรมฐานคละคลุ้งบ่อนี้เจ็ดสิบสี่สิบหกนาทีเอาวะสิบหกนาทีพอมันเจ็ดสิบห้าสิบห้านาทีเดียวเอง
เรามาหย่อนไข่กันเถอะ เรามาหย่อนไข่กันเถอะ มันไม่ลอยไปไหนหรอกเนาะไข่
แผนเริ่มเพิ่ม แผนที่ คนแผนคนให้ เอาภาพนี้ลงหน่อยถ้าจะลง
ก็ลงไงไม่เห็นเธออย่าไปเอาก้นตัวเองลงหรอก
ไอ้อ้อยตัดตัว
ลืมจับเวลา จับเวลาก่อน สามสอง เจ็ดโมงสามสิบสอง ก็ สิบหกนาที
ไข่
เดี๋ยวลุงแหวงจะพามารู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ใต้น้ำพุร้อนแห่งนี้นะครับ ก็คือเส้นลายสีขาวขาวหรือสีเทาที่อยู่ที่ลู่ไปตามกระแสน้ำนั้นนะคือ แบคทีเรีย เป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสง มักจะพบในน้ำที่มีอุณหภูมิประมาณ สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสครับผม มักเกิดอยู่ร่วมกับสาหร่ายสีเขียว แกมน้ำเงินครับทุกคน ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่หินปูนนะครับทุกคน ได้เวลาเอาไข่ไปใส่มาม่าแล้วครับทุกคน เริ่มหิวแล้ว ไปดีกว่า หิวแล้วหิวแล้วหิวข้าวแล้วครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามา เอาไข่ ที่ไปแช่น้ำพุร้อนมาใส่นะครับ ดูว่า มันจะมีความ พิเศษยังไง ไข่ที่แช่มาจาก น้ำพุร้อนคือว่านี่ครับ ไข่ขาวเขา ไข่ขาว ไข่ขาวเขาจะ ไม่แข็ง เขาจะนิ่มๆอยู่อย่างนี้แต่ว่าไข่แดงข้างในอ่ะ ไข่แดงข้างในจะ เริ่ม แข็ง เดี๋ยวดูนะ นี่ครับไข่แดงข้างในจะเป็นแข็งจะเริ่มแข็งเห็นไหมครับ อันนี้แช่ไปประมาณสิบ สิบเจ็ด สิบแปดนาทีครับ นี่ กินเลยก็ได้นะเนี่ยความจริงอ่ะ เอา อืม ไม่ต้องใส่ซอสอะไรครับ อืม เขาก็มีรสชาติของเขาอยู่แล้วเนาะ
ก็อุทยานแจ้ซ้อนนี่ลุงแหวงก็ อยู่ สองคืนครับเพราะพอดีเป็นวันหยุดวันที่ห้าวันหยุดยาวพอดีเนาะลุงแหวงก็ยังไม่อยากไปที่อื่นเพราะว่าคนจะเที่ยวกันเยอะมากยังไงแล้ว อี พี หน้าแล้วลุงแหวงจะ พาไปดูน้ำตกแจ้ซ้อนที่สวยงาม ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ชั้นที่สาม เรียกว่า ตารุ้ง โอ้ สุดยอดมาก โอ้